ตอนนี้ได้เวลาของบันเทิงต่างประเทศกันแล้วนะคะ กับเรื่องดราม่าของหนังเรื่อง Aloha นะคะ ที่ถูกคนท้องถิ่นต่อต้านค่ะ ส่วนนางเอกสาวเคียร่าไนลี่ก็ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่คนใหม่แล้วนะคะ รวมถึงเรื่องที่ทำให้พระเอกสุดเซอร์อย่างจอห์นนี่ เดปป์ยิ้มไม่ออกค่ะ
ดูเหมือนการที่พระเอกมาดเซอร์จอห์นนี เดปป์แอบพาน้องหมายอร์กเชียร์เทอเรียเข้าประเทศออสเตรเลียโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่คิดค่ะ เมื่อสื่อ The Guardian เผยว่าถ้าคดีไปถึงศาลเดปป์มีสิทธิ์เจอโทษจำคุก สิบ ปี หรือปรับเป็นเงินไม่ต่ำกว่า แปด ล้านบาท แถมนักบินซึ่งช่วยนำสุนัขเข้ามาก็อาจจะโดนหางเลขจำคุก สอง ปีก็เป็นได้ค่ะ ส่วนนางเอกสาวเคียร่าไนลี่ก็ขึ้นแท่นคุณแม่คนใหม่ เมื่อเธอคลอดลูกคนแรกให้สามีนักดนตรีเจมส์ไรตันที่ชื่นชมสมใจ แต่ไม่มีการเปิดเผยว่าโซ่ทองคล้องใจของคู่รักคนดังเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย รวมถึงสาวเคียร่าหลบไปคลอดที่ไหนด้วยล่ะค่ะ
Will be an invaluable addition to our mission.
ปิดท้ายด้วยความไม่พอใจของชาวฮาวายที่มีต่อหนังรักโรแมนติกเรื่อง Aloha ซึ่งมีคิวเข้าฉายในอเมริกาสุดสัปดาห์นี้ โดยชาวฮาวายให้เหตุผลว่าคำว่า Aloha มีความหมายในเชิงวัฒนธรรมมากกว่าแค่คำทักทาย การใช้ชื่อ Aloha มาเป็นชื่อหนังแบบนี้ จึงทำให้คำที่มีความหมายลึกซึ้งดูด้อยค่าลงค่ะ ขณะที่ค่ายหนัง Sony Pictures ก็ออกแถลงการชี้แจงว่าการที่หนังถูกตัดสินทั้งที่ยังไม่มีโอกาสได้ใช้เป็นเรื่องไม่ยุติธรรมเลย พร้อมยืนยันว่าผู้กำกับคาเมรอนโครใช้เวลาหลายปีเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับฮาวาย แถมยังลงพื้นที่พูดคุยกับคนในท้องถิ่น ดังนั้นจึงไม่มีการลบหลู่หรือว่าดูถูกชาวฮาวายอย่างแน่นอนค่ะหนังเรื่อง Aloha ซึ่งถ่ายทำที่ฮาวายบอกเล่าเรื่องราวความรักของนายทหารหนุ่มที่เกิดถ่านไฟเก่าคู่กับคนรักเก่า เมื่อกลับไปประจำการที่ฮาวายบ้านเกิด ก่อนจะตกหลุมรักผู้หญิงอีกคนหนังนำแสดงโดยแบรดลีย์คูเปอร์ ราเชลแม็กอดัมส์และเอมมาสโตนค่ะ